ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนดีๆน้องเมตตาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ พบกับแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้าง
เฮ้
เฮงนะคะ วันนี้แม่หญิงนะคะ แม่หญิงมีแตงโมมาให้น้องช้างขโมยกินค่ะ
ตัว
โอ้ยเร็วเนาะเรานี่เนาะจ้าแม่หญิงมีแตงโมหวานๆมาให้น้องเมตตาเมตตาอ่ะเอาเร็วๆโอเคโอเค และแล้วน้องเมตตาก็จะได้กินแตงโมที่แม่หญิงเตรียมมาให้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วลูกเราสวัสดีค่ะ สวัสดีสวยละสวัสดีสวย สวัสดีเหมือนให้มันเสร็จไปนะ
ดู ดูตาเขาด้วยนะจ๊ะ
โอ้ตาขาวใหญ่มาก ตาขาวใหญ่มาก โอ้จ้าจ้าจ้า บนสูงบนสูง อ่ะนอนลงแล้วนอนลงนอนลง นั่งลงนอนลงนอนลงนอนลง นอนลง
เนี่ย
เอ๊ะ เนาะหลอกลวงประชาชน
เนี่ย อิ่มนะ
เดี๋ยวตั้งหลักก่อนอ่ะนอนลงนอนลงนอนลง
อ้าว
เอา ไม่ใช่ละ
<laughs>
ไม่ใช่ละตั้งหลักก่อนอ่ะตั้งหลักก่อนมาละนอนลงนอนลง มันไม่ใช่ อ่ะเบอร์สอง เมตตาคือฟินมากกินแตงโมนะคะคือฟินมากๆเลย
โอ้โห
ฟินที่สุดเลยค่ะทุกคน โอ้โหสายตานี่มองแม่หญิงแบบ
โอ้โห
ต้องป้อนฉันนะต้องป้อนฉันนะ โอ้
โอ้โหตาเธอ
น่ากลัวที่สุดเลยน้องเมตตา
น่ารักจ้า
โอ้สายตานี่มองแม่หญิงแบบ
มองแตงโมเขามองต่ำไงพี่หญิง
โอ้เหรอคะ แต่น่ากลัวนะ มองอย่างนี้น่ากลัวนะ
น่ารักจะตาย
อ่ะ
ไปไหน
นอนลงนอนลงไปให้นอน นอนลง
เดี๋ยวเปิดนอนก่อนเก้อ
นอนลงนะนั่ง นอนลงค่ะคนเก่งนะนอนลงนะ นอนลงค่ะ
โอ้
เอาล้วงเองเลยทีนี้
ขู่กินอ่ะ
จ้าแม่จะให้หนูนอนลงเอาออกก่อนแล้วเอาออกก่อนแล้ว ขโมยแตงโมไปต่อหน้าต่อตาเลย อ่ะนอนลงนอนลง นอนลงนอนลงเฮ้นอนลงนอนลงนอนลง โอ้ ทำไมมองอย่างนั้นล่ะ ทำไมมองอย่างนั้นล่ะเมตตา กลัวเด้เด้ ทำไมมองอย่างนั้นนะลูกแม่กลัวมากเลยอย่ามองแม่อย่างนั้นนะแม่กลัวมากเลย แม่กลัว แม่กลัวมากเลย คือเขามองหนีน่ากลัวมาก สายตาที่เขามอง หมดไปโดยปริยายนะในหนึ่งตะกร้านี้แป๊บเดียวเองนะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ต้องนั่งป้อนกันแล้วตอนนี้ คุณสูง อาปากคุณสูงอาอา อา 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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย อ่ะหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วพี่ทุกคนน้องเมตตาไม่ยอมนอน ให้แม่หญิงป้อนเลยเดี๋ยวเราไปให้มาเฮงกันต่อเลยดีกว่าน้องป้า โอ้ย เปื้อนหัวหมดแล้วไอ้งวงเนี่ย